ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมานาประจำวันพอดแคสต์ดิฉันจุฑามาศชัยขวัญงามค่ะ
ชยานิชชิวติค่ะ ปีนี้มานาประจำวันพอดแคสต์มาในหัวข้อ Bible Knowledge รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจพระคัมภีร์ไบเบิลง่ายยิ่งขึ้น จากศาสนาจารย์และผู้เชี่ยวชาญด้านพระคัมภีร์ที่จะมาแบ่งปันในความรู้ความเข้าใจในการศึกษาพระคัมภีร์
ร่วมศึกษาพระคัมภีร์ไปพร้อมๆกันกับเรามานาประจำวันนะคะ
วันนี้เรายังคงอยู่กับอาจารย์ชาติชายจารุวาทีนะคะ ขอบคุณที่สละเวลามาให้ความรู้ความเข้าใจด้านพระคัมภีร์กับเรานะคะอาจารย์ สัปดาห์ที่สี่แล้วกับ Bible Knowledge ค่ะคุณผู้ฟัง ที่ทางพันธกิจมานาประจำวันตั้งใจทำขึ้นมา ที่จะให้คุณผู้ฟังได้ศึกษาพระคัมภีร์ได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ พระธรรมกันดารวิถีเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการเตือนผู้เชื่อเรื่องสงครามฝ่ายจิตวิญญาณ หรือการที่จะมีวิถีชีวิตแห่งการเชื่อฟัง รับใช้พระเจ้าและดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษาหนังสือกันดารวิถีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับก็สวัสดีทีมงานมานาประจำวันพอดแคสต์นะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์ของพวกเราในเวลานี้นะครับตอนนี้เราก็มาถึงหนังสือเล่มที่สี่ของพระธรรมในหมวดเบญจบรรณกันแล้ว คำว่าเบญจบรรณเนี่ยก็หมายถึงหนังสือห้าเล่มแรกของพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งประกอบไปด้วยปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีและก็เฉลยธรรมบัญญัติ ที่น่าสนใจก็คือว่า ลำดับของหนังสือเหล่านี้นะครับดูเหมือนจะเป็นภาพสะท้อนของชีวิต christian เลยก็ว่าได้นะครับคือปฐมกาลเนี่ยพูดถึงการที่เราเกิดมาในโลกนี้หลังจากนั้นเนี่ยอพยพเนี่ยก็พูดถึงการที่เราได้รับความรอดให้หลุดพ้นจากชีวิตเก่าของเราเข้าสู่ชีวิตใหม่ ส่วนเลวีนิติเนี่ยก็เป็นหนังสือที่เน้นเรื่องของการที่เราจะมีวิถีชีวิตแห่งการนมัสการพระเจ้า หลังจากนั้นกันดารวิถีเนี่ยก็เน้นเรื่องของการที่เราจะมีวิถีชีวิตแห่งการเชื่อฟังรับใช้พระองค์ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระองค์นะครับผม สุดท้ายเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยก็จะเป็นพระธรรมที่เน้นเรื่องของการที่เราจะ จดจำแล้วก็นำพระคำของพระองค์เนี่ยไปใช้ในชีวิตของเรา นะครับโอ้เป็นเรื่องที่น่าสังเกตดีนะครับก็คือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบในชีวิต christian เลยทีเดียวนั้นเรามาถึงองค์ประกอบเรื่องของการรับใช้และก็ดำเนินใกล้ชิดกับพระเจ้าผ่านทางพระธรรมกันดารวิถีด้วยกันในวันนี้นะครับ พระธรรมกันดารวิถีเนี่ยก็เขียนขึ้นมาโดยโมเสสเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ก่อนคศ สำหรับชื่อในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ numbers นะฮะซึ่ง มาจากภาษาละตินอีกทีหนึ่งก็คือ numeri numeri เนี่ยหมายถึงการนับจำนวนหรือว่าการทำทำสัมมโนประชากรเพราะว่าเนื่องจากในตอนต้นเนี่ยนะครับก็มีการนับจำนวนหรือทำสัมมโนประชากรนะครับในช่วงต้นของพระธรรมเล่มนี้ สำหรับชื่อในภาษาไทยหรือว่ากันดารวิถีเนี่ยเป็นชื่อที่อ้างอิงไปสู่ชื่อในภาษาฮิบรูก็คือเบมิดบาระนะครับซึ่งแปลว่าถิ่นทุรกันดารนั่นเองนะครับสำหรับพระธรรมกันดารวิถีเนี่ยก็แบ่งโครงโครงสร้างเนี่ยสามารถจะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆโดยอาศัยภูมิศาสตร์ของเนื้อหาภูมิศาสตร์ที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาของพระธรรมเล่มนี้นะครับ คือตั้งแต่ช่วงประมาณบทที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยก็เป็นช่วงที่คนอิสราเอลยังอยู่ในถิ่นทุรกันดารซีนายนะครับหลังจากนั้นพอเข้าสู่บทที่ สิบสามถึงสิบเก้าเนี่ยก็ย้ายกันเข้ามาอยู่ในถิ่นทุรกันดารปาราน แล้วก็ช่วงสุดท้ายคือตั้งแต่บทที่ยี่สิบสองถึงสามสิบหกเนี่ยพวกเขาก็เดินทางเข้ามาสู่ถิ่นทุรกันดารของชาวโมอับ เวลาที่เราใช้คำว่าถิ่นทุรกันดารเนี่ยไม่ได้แปลว่ามีแต่ทะเลทรายนะครับคำว่าทุรกันดารเนี่ยมันมันเพียงแค่ไม่มีเมืองใหญ่ๆอยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้นเองนะเราต้องเข้าใจเวลาที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าถิ่นทุรกันดารเนี่ยมันเพียงแค่แปลว่าไม่ได้อยู่ในแถบเมืองใหญ่ไม่ได้อยู่ในแถบเมโทรโพลิสหรือว่าแถบที่มีคนอาศัยอยู่จำนวนมากแต่ไม่ได้แปลว่าเออเป็นทะเลทรายไม่มีอะไรจะกินเลยก็ไม่ใช่มันก็มีอะไรให้กินบ้างแหละครับนะเพียงแต่มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์เท่ากับในแถบที่เป็นเมืองใหญ่เท่านั้นเองนะครับผม คราวนี้เราเรามาดูโครงร่างคร่าวๆด้วยกันในส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือตอนที่อิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารซีนายนะครับผมเราก็พบว่าตั้งตั้งแต่บทที่หนึ่งมาจนถึงบทที่สิบเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมตัว ให้คนอิสราเอลเนี่ยออกเดินทางการเตรียมตัวของพวกเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเรียกว่า จัดกระบวนทัพนะในการเดินทางนะครับเราจะเห็นว่าขณะที่เขาหยุดเนี่ย หยุดเดินทางเนี่ยนะครับพระเจ้าจะอยู่ตรงกลางของพวกเขาเสมอ นั่นแสดงให้เห็นถึงการที่พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางในชีวิตของพวกเขาและพระองค์ทรงอยู่ตรงกลางเป๊ะๆท่ามกลางสิบสองเผ่าเนี่ยให้เห็นถึงการที่พระองค์ทรงรักพวกเขาอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ให้คุณค่าของพวกเขาอย่างเสมอกันนะครับผม อย่างไรก็ตามเวลาที่มีการเดินนำออกไปเนี่ยเมื่อเดินนำออกไปเนี่ยมันจะมีแน่นอนที่สุดจะไม่ได้เดินแบบสิบสองเผ่าเป็นหน้ากระดานไปแต่ว่าเดินเป็นแถวตอนไปเนี่ยก็จะต้องมีบางเผ่าที่ออกมานำบางทีบางคนก็ต้องออกมารับหน้าที่เป็นบทบาทของผู้นำไม่ได้แปลว่ามีคุณค่ามากกว่าเพียงแต่ว่ามีบทบาทในการที่จะต้องเป็นผู้นำนะครับตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าจะนำพวกเขามีหีบพันธสัญญาเนี่ยนำพวกเขาออกไปเดินทางแล้วก็มี เสาเมฆและก็เสาเพลิงในการนำชีวิตของพวกเขาไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับผม บางคนบอกว่าเป็นเสาเมฆและเสาไฟอันนี้ผมก็เลย ขออนุญาตเน้นให้ชัดเจนว่าเป็นเสาเพลิงนะครับถ้าเป็นเสาไฟบางคนจะเข้าใจผิดว่ามีสายไฟฟ้าอยู่บนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่เสาไฟแบบนั้นนะครับ นี่เป็นเสาเพลิงก็คือว่ามันเป็นไฟที่ เหมือนกับว่าลักษณะเป็นเหมือนเสานะครับเป็นแนวดิ่งนะครับผมโอเคอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เราแค่ คุยกันคร่าวๆว่าพวกเขาไม่ได้เดินทางแบบสุ่มๆแต่ว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของพวกเขากลางวันมีเสาเมฆนำหน้า นะกลางคืนมีเสาเพลิงนำหน้าดังนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าบางทีพระเจ้าก็ไม่ได้ให้เขาเดินเฉพาะในช่วงกลางวันเท่านั้นแต่ในช่วงกลางคืนพระองค์ก็ยังให้เขาเดินใน ถิ่นทุรกันดารนั้นด้วยเหมือนกันนะเอออันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายความเชื่อนะแม้ว่าจะสว่างหรือจะมืดก็ตาม ถ้าพระเจ้าทรงสั่งเนี่ยให้เดินเนี่ยพวกเขาก็จะต้องเดินต่อไปนะครับแต่พระองค์ไม่ได้หนีไปไหนพระองค์อาจจะเปลี่ยนลักษณะการนำนะให้เป็นลักษณะที่จากเป็นเมฆนะครับให้เป็นเพลิงให้มันมองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับผมอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่พระเจ้าก็ยังทรงเป็นพระเจ้าองค์เดิมแม้ว่าการสำแดงของพระองค์อาจจะแตกต่างไปจากเดิมบ้างในบางสถานการณ์ของชีวิตเราใช่ไหมครับพี่น้องนะคราวนี้พอ มาสู่บทที่ สิบเอ็ดถึงสิบสองครับพอเริ่มเดินปั๊บก็เริ่มมีปัญหาทันทีครับ พอออกเดินปั๊บเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับพวกเขาก็เริ่มจะบ่นนะว่าเอ้ยมันลำบากจังเลยมันไม่ไหวแล้วบ่นจนกระทั่งมีไฟมาเผาผลาญพวกเขานะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย การมีชีวิตอยู่อย่างทาสเนี่ยมันลำบากกว่าอีกนะแต่พวกเขาเนี่ยคงจะจินตนาการว่าพอออกมาจากอียิปต์ปั๊บก้าวออกมาปุ๊บเจอดินแดนยอดเยี่ยมแหมอยู่ได้สบายใจสุขสบายมีลิฟต์ให้ขึ้นมีบันไดเลื่อนมีน้ำอุ่นให้อาบอะไรประมาณนั้นเลยมั้งโดยที่ไม่คิดเลยว่าเออออกมาแล้วเนี่ยจากความยากลำบากเดิมเนี่ยมันก็ต้องต่อสู้ต่อไปในการที่จะเข้าสู่ดินแดนที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ คุ้นๆไหมครับพี่น้องบางทีชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้นะ พอได้รับความรอดจากพระเจ้าปั๊บเนี่ยออกมาจากอียิปต์ปั๊บเนี่ยออกมาจากชีวิตเดิมปั๊บเนี่ยเราก็นึกว่าโอ้ชีวิต christian มันคงจะสุขสบายเพราะว่าพระเจ้าสัญญาแล้วนี่ว่าออกมาจากชีวิตเดิมแล้วเราจะเข้าสู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม คือจะสบายอย่างเดียวอ่ะไม่ไม่คิดจะเดินผ่านดินแดน ไม่คิดจะเดินผ่านถิ่นทุรกันดารอะไรเลยหรือไม่คิดจะเดินผ่านความยากลำบากหรือการทดลองเพื่อจะพิสูจน์ความเชื่อเลยหรือใช่ไหมครับนะอันนี้พวกเขาก็คล้ายๆพวกเราตอนนี้ก็คือมีบ่นบ้างมีอะไรบ้างจนกระทั่งในที่สุดก็มีการบ่นเรื่องนกคุ่มต่อมานะครับแล้วก็ได้กินได้กินจริงๆแต่ว่ากินยังจนกระทั่งเรียกว่าทะลุออกมาทางรูจมูกเลยนะครับขอพี่น้องไปอ่านเพิ่มเติมตรงนี้ผมคงไม่ไม่สปอยมากไปกว่านี้นะครับแล้วก็มาสู่ช่วงเวลาที่อ่าพอเดินออกมาปั๊บก็มีปัญหากันท่ามกลางกลุ่มผู้นำนะครับทำให้มิเรียมกับอาโรนก็รู้สึกอิจฉาโมเสสทะเลาะเบาะแว้งจนกระทั่งในที่สุดต้อง ปรับความเข้าใจกันแล้วก็มิเรียมก็ต้องมิเรียมกับอาโรนต้องขอโทษโมเสสนะฮะแล้วก็ อย่าไปมองคนที่นำเราอยู่แต่ว่ามองที่พระเจ้าที่ทรงนำเราจริงๆนะครับผมโดยที่ไม่ได้มาแย่งชิงความเป็นใหญ่เป็นโตกันนะ แต่ว่านำคนของพระเจ้าไม่ใช่ให้ตัวเองได้รับอะไรนะ บางทีแม้แต่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยมันก็ แบบเรียกว่าพลาดได้ในเรื่องนี้นะน่าเสียดายเหมือนกันมันก็เกิดขึ้นฉะนั้นเราต้องระวังตัว เมื่อเขาผ่านตรงนี้ไปได้ครับอ่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดีพอเข้าสู่บทที่สิบสามเนี่ยก็ส่งสปายเข้าไปส่งผู้ผู้สอดแนมเข้าไปนะครับในถิ่นทุรกันดารอ่าโทษครับในดินแดนแห่งพันธสัญญานั้นนะครับ แล้วพี่น้องก็จำได้ว่าผู้สอดแนมกลับมาหลังจากไปสำรวจมาสี่สิบวันเนี่ยผู้สอดแนม ส่งไปสิบสองคนกลับมาปั๊บสิบคนบอกอย่าเข้าไปส่วนสองคนก็บอกให้เข้าไปได้พระเจ้าทรงนำเราอยู่สองคนนั้นก็คือคาเล็บและก็โยชูวานะครับ เมื่อคนอิสราเอลได้ยินถ้อยคำของสิบคนนั้นเนี่ยก็เห็นด้วยกับถ้อยคำของสิบคนนั้นแล้วก็ไม่อยากจะเข้าไปละแล้วก็อยากจะกลับไปอียิปต์ละ คล้ายๆชีวิตของ christian ในยุคนี้บ้างไหมครับนะพอมาเชื่อพระเจ้าปั๊บเจอความยากลำบากปุ๊บไม่อยากจะเดินต่อไปแล้วอยากจะกลับไปสู่ชีวิตเดิมแล้ว อยากจะรักอยากจะแบบเออกลับไป เลิกเป็น christian ได้ไหมอะไรไม่บ่นไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้ครับพระเจ้าไม่ให้กลับไปอียิปต์ฮะออกแล้วออกเลยครับเป็นลูกพระเจ้าแล้วพระเจ้ารักเลยฮะ คุณคุณออกมาแล้วมันมีแต่เรื่องของการที่คุณจะเข้าดินแดนคานาอันหรือคุณจะได้วนเวียนอยู่ตรงนี้สี่สิบปีเราก็ต้องเลือกเอาแต่ การกลับไปอียิปต์นั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้ารักษาศักดิ์ศรีของพระองค์พระองค์จะไม่ให้คุณกลับไปอียิปต์คุณจะไม่มีทางที่จะสูญเสียพระสัญญาที่พระองค์ทรงมีให้กับคุณได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับการเข้าสู่ดินแดนคานาอันเนี่ยมันก็ต้องพบกับความยากลำบากใช่ไหมครับนะแล้วก็เราก็พบว่าหลังจากนี้เขาก็เลยต้องเดินวนเวียนนะครับอยู่ในถิ่นทุรกันดารอีกสี่สิบปี นะครับ แล้วก็มีปัญหานั่นนี่โน่นมากมายในขณะที่เดินทางอยู่สี่สิบปีเข้าสู่บทที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเริ่มบ่นเริ่ม โอดครวญกับพระเจ้านะครับแล้วก็เช่นเรื่องไม่มีน้ำเนี่ยโอดครวญจนกระทั่งโมเสสเองเสียเซลล์เลยนะครับในบทที่ยี่สิบเนี่ยโมเสสก็ หลุดนะครับในที่สุดก็พูดออกมาว่าจะให้พวกเราเนี่ยดูแลพวกคุณไปอีกนานแค่ไหนนะแทนที่จะ พูดว่าแทนจะให้พระเจ้าดูแลพวกคุณไปอีกนานแค่ไหนโมเสสกลับพูดให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกว่าเป็นคนที่ดูแลพวกคนอิสราเอลเองอันนั้นพระเจ้าจึงลงโทษโมเสสในบทที่ยี่สิบนี้ไม่ให้โมเสสเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาด้วยเหมือนกัน พระเจ้าก็เป็นธรรมนะแม้ว่าจะเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สักแค่ไหนก็ตามเมื่อคุณ ไม่รักษาหน้าที่หรือว่าบทบาทให้ดีเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะถูกทำโทษเหมือนกัน แต่น่าสังเกตอย่างอย่างหนึ่งครับแม้ว่าโมเสสเองเนี่ยจะ ถูกทำโทษนะไม่ได้เข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาแต่โมเสสก็ไม่ได้ ทิ้งพระเจ้าไปหรือว่าทิ้งชนชาตินี้ไปแล้วบอกว่าโอเคถ้าไม่ได้เข้าก็ไม่นำต่อแล้วไม่ครับเขายังนำต่อแต่ว่าเขาก็เตรียมชีวิตของโยชูวาไว้ที่จะมาดูแลคนอิสราเอลต่อจากเขานะครับผม คราวนี้เรามาดูในบทที่ยี่สิบเอ็ดต่อเพราะนี่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือ ตรงนี้เนี่ยก็คนอิสราเอลก็บ่นอีกครับก็มีงูมากัดนะครับพอมีงูมากัดเนี่ยพระเจ้าก็บอกให้โมเสสเนี่ย ตั้งไม้ขึ้นมาแล้วก็ทำงูทองสำริดให้ประชาชนได้มองเห็นนะเมื่อใครได้มองขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับการรักษาให้หายนะครับนะการตั้งเสาไม้ขึ้นมาแล้วก็ให้งูไปแขวนบนนั้นเนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนของการที่พระเยซูคริสต์จะมารับเอาความผิดบาปของเราไปจากเรานะครับผมพระองค์จะรับเอาพิษของงูนั้นไปที่พระองค์เองนี่เป็นภาพสะท้อนของพระเยซูคริสต์ที่ จะมาตายไถ่เราใน อนาคตของพระธรรมกันดารวิถี เสร็จแล้วปั๊บก็พวกเขาก็เดินทางมาสู่ถิ่นทุรกันดารของชาวโมอับนะครับในบทที่ยี่สิบสองเป็นต้นมาเนี่ยเราก็พบว่าโอ้มีเรื่อง ที่สำคัญนะครับเรื่องของบาลักและบาลาอัมที่มาสาปแช่งคนอิสราเอลนะครับในบทที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเราก็พบว่าแทนที่จะสาปแช่งเนี่ยก็เป็นการอวยพรคนอิสราเอลถึงสี่ครั้งด้วยกันแม้ว่าคนอิสราเอลเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเขาเลยว่ามีคนพยายามจะแช่งพวกเขาอยู่แต่พระเจ้าก็อวยพรพวกเขาอยู่ดีพี่น้องสังเกตไหมครับว่าในขณะที่คนอิสราเอลง้องแง้งกับพระเจ้าดื้อดึงกับพระเจ้าเนี่ยแต่เบื้องหลังเนี่ย พระเจ้าก็ยังอดทนต่อเขาและไม่ใช่อดทนอย่างเดียวนะอวยพรให้อีกต่างหาก ชีวิต christian ของเราก็เป็นแบบนั้นแหละครับแม้ว่าเราจะมีลุ่มลุ่มดอนดอนกับพระเจ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีคนปองร้ายอะไรเราอยู่มีอำนาจฝ่ายมืดเนี่ยพยายามปองร้ายเราแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ พระเจ้าทรงแอบอวยพรเราอยู่นะครับทุกวันนี้เนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ได้หายใจอยู่ได้กินข้าวอยู่ได้ทำในสิ่งต่างๆอยู่ได้แม้ว่าจะไม่ได้ดั่งใจคุณเนี่ย ที่คุณทำอย่างนี้อยู่ได้เนี่ยยังมีชีวิต ที่พอจะดำเนินไปได้เนี่ยในถิ่นทุรกันดารนี้เนี่ยเพราะพระเจ้าทรงอวยพรคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับผ่านทางบาลาอัม ที่มีคนไปกดดันให้เขามาสาปแช่งแต่เขาสาปแช่งคุณไม่ได้เพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าและพระเจ้าก็จะ supersede หรือว่าใช้อำนาจของพระองค์ในการที่จะเปลี่ยนคำสาปแช่งนั้นให้เป็นคำอวยพรในชีวิตของคุณดังนั้นขอบคุณพระเจ้าเถอะครับที่ยังยังได้มีโอกาสเดินทาง อยู่ในทุกวันนี้แม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นถิ่นทุรกันดารบ้างก็ตาม สุดท้ายเราก็พบว่ามาถึง ช่วงท้ายของพระธรรมเนี่ยนะครับตั้งแต่บทที่ยี่สิบหกถึงสามสิบหกเนี่ยก็ถือว่าเข้าสู่คนยุคใหม่กันแล้วทีเดียวเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าคนอิสราเอลเนี่ยจะต้องเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีจนกว่าทำไมครับจนกว่าคนรุ่นที่ปฏิเสธการเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาเนี่ยจะ หมดลงไปแล้วก็ตั้งคนที่อายุยี่สิบลงมาเนี่ยจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาแทนบรรพบุรุษของพวกเขาตอนนี้ก็ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่ฮะมานับจำนวนกันใหม่ฮะแล้วก็มารื้อฟื้นเรื่องของกฎเกณฑ์การใช้ชีวิตกันใหม่ในบทที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติตัวในฐานะคนรุ่นใหม่ที่ยังดำเนินทางดำเนินใกล้ชิดกับพระเจ้า คือบทที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเหมือนกับเอาบทที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยมาพูดอีกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม จนกระทั่งในที่สุดก็เราพบว่า บทที่สามสิบสอง สามสิบหกนี่ก็เป็นการเข้ายึดครองดินแดนบางส่วนครับผม บทเรียนฝ่ายวิญญาณนะครับที่เราได้รับจากหนังสือกันดารวิถีเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะเป็นสิ่งที่ผมพูดไปสอดแทรกในขณะที่พูดถึงโครงร่างของพระธรรมกันดารวิถีไปบ้างแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าพระธรรมกันดารวิถีเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยมุมมองต่างๆที่จะช่วยให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงมีความมั่นคงในความรักของพระองค์มากขนาดไหนแม้ว่าในบางครั้งพระองค์จะทดสอบความเชื่อของโมเสสอยู่บ้างว่าจะทำลายชนชาตินี้แล้วอะไรแล้วแต่พระองค์ก็เพียงแค่ทำให้โมเสสเนี่ยได้ได้ รับการกระตุ้นนะฮะว่า ควรจะเห็นคุณค่า ของผู้ตามขนาดไหนและตัวเองควรจะ ความเป็นผู้นำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเองจะต้องดูแลคนของเขามากขนาดไหนตายแทนคนของเขาไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตกว่าไอ้ส่วนนั้นเป็นส่วนที่พระเจ้าทดสอบความเชื่อโมเสสแต่ความเป็นจริงแล้วพระเจ้าทรงมีความรักมั่นคงนิรันดร์ต่อคนอิสราเอลมากตลอดพระธรรมกันดารวิถีถ้าเราอ่านจบปั๊บเราจะรู้สึกเลยว่าไม่อยากจะให้คนอิสราเอลเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาเลยเพราะว่าเขาดูเหมือนจะดื้อดึงแล้วก็จะไปรอดเหรอเนี่ยมาเข้าไปแล้วอะแต่จริงๆแล้วนะครับ ขณะที่เราอ่านแล้วถ้าเราวิจารณ์เขาเนี่ยมันก็เป็นกระจกสะท้อนภาพของชีวิตเรานะครับ เขาว่าวนเวียนอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากเราวนเวียนอยู่ในโลกนี้ที่ลุ่มลุ่มดอนดอนกับพระเจ้าอะไรบ้างนั่นนี่โน่นรายวันเลยทีเดียวแหละ นะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ยังทรงโปรดมีพระทัยเมตตาต่อเราแล้วก็นำเรากลับใจแล้วก็รื้อฟื้นนะครับ สอนเราใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เราดำเนินชีวิตให้เหมาะสมถูกต้อง ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่ากันดารวิถีเนี่ย เป็นเหมือนกับอะไรครับการเดินทางใช่ไหมมันก็เราจะพบว่าการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราทุกคนก็คือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจในสิ่งนั้น สิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นก็คือความรักของพระเจ้าในขณะที่เราเดินทางไปด้วยกันเนี่ยเราก็จะมั่นใจในความรักของพระเจ้าว่าไม่ทิ้งเราไปไหนแน่เราขาดแคลนอะไรพระองค์ก็ทรงโปรดประทานให้ขอเพียงแค่ เวลาทูลขอต่อพระเจ้าเนี่ยอย่าทูลขอแบบบ่นๆอย่างที่คนอิสราเอลทำแต่ว่าขอดีๆนะมีความจำเป็นในชีวิตก็บอกพระองค์ดีๆขอบคุณพระองค์ซะที่ไม่ต้องเป็นทาสในชีวิตเดิมอีกต่อไปถึงแม้จะอยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่อย่างน้อยก็อยู่อย่างเป็นไทยเป็นอิสระใช่ไหมครับนะ ถ้าโตเป็นทาสอยู่ใจมันจะมีความสุขได้ไงแต่ตอนนี้แม้ว่าร่างกายจะลำบากบ้างแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นไทยแล้วเป็นไทยจากชีวิตเดิมเป็นไทยจากความผิดบาป แล้วก็ พวกเราจะเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาด้วยกันนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราขอบคุณพระเจ้ามากกว่า พระธรรมกันดารวิถีนะครับสะท้อนภาพชีวิต christian ขอพระเจ้าทรงนำพระธรรมกันดารวิถีเนี่ยจะเป็นพระธรรมที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดความเข้าใจของเราแล้วก็ทำให้เรายังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้ไม่ทอดทิ้งพระองค์ไปไหนแล้วก็ได้พบกับพระพรของพระองค์เมื่อพระสัญญาของพระองค์ผ่านทางดินแดนนั้นมาถึงชีวิตของเราครับขอพระเจ้าอวยพรครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชาติชายมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยทำให้เราเข้าใจและเห็นภาพของหนังสือกันดารวิถีมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่เราได้จากพระธรรมเล่มนี้ก็คือ หนังสือกันดารวิถีเป็นคู่มือสำคัญเพื่อเชื่อมโยงระหว่างชนชาติอิสราเอลที่ได้รับบทบัญญัติที่เราได้ศึกษากันไปแล้วในหนังสืออพยพและเลวีนิติ และยังเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ซึ่งเราจะได้เห็นชัดเจนขึ้นในเฉลยธรรมบัญญัติและโยชูวาค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาทำความเข้าใจหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ อย่าลืมติดตามฟังกันนะคะ
คุณผู้ฟังสามารถอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ไปด้วยกันได้ง่ายๆ โดยอ่านตามแผนการอ่านที่อยู่ในหนังสือมานาประจำวัน และติดตามฟังมานาประจำวันพอดแคสต์ทาง Facebook และ YouTube
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ